ผมจอมเพชรประดับนะครับโฉมหน้าครม.ของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร นั้นถูกมองว่าเป็นครม.เกรด B นะครับเพราะว่าคนเกรด A ที่ทางกรรมการบริหารพรรคได้ติดต่อเชื้อเชิญมาร่วมเป็นคณะรัฐมนตรีนั้นปฏิเสธไปเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับ ก็มีกระแสข่าวเหมือนกันว่าการที่คนกลุ่มนี้ปฏิเสธเพราะว่ามีแรงกดดันทั้งภายในและภายนอกทำให้โฉมหน้าของ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยนั้นจึงดูไม่สมค่าสมราคาที่คุยไว้สักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าดูการตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยหรือตั้งครม.ของพรรคเพื่อไทยนั้นก็เต็มไปด้วยเงื่อนไขที่มีแรงกดดันไม่น้อยนะครับทั้งแรงกดดันภายในภายในแรงกดดันภายนอกรวมทั้งสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนนั่นก็คือเรื่องของการเข้ามาแก้ไขไม่ใช่แก้แค้นรวมทั้งการไม่ได้ทำเพื่อ คนกลุ่มเดียวแต่ทำเพื่อคนส่วนรวมด้วยสัญญาประชาคมนี้เองหรือไม่นะครับที่ทำให้แกนนำคนเสื้อแดงหลายคนที่ออกกรำศึกต่อสู้กันมาจนกระทั่งนำชัยชนะมาให้กับพรรคเพื่อไทยนั้นสุดท้ายแล้วไม่มีแกนนำคนเสื้อแดงคนใดเลยที่ได้เป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีชุดนี้นะครับหลายคนก็มองเหมือนกันนะครับว่านี่เป็นการส่งสัญญาณหรือไม่ว่าคนเสื้อแดงอาจ จะถูกปฏิเสธจากกลุ่มอำนาจในพรรคเพื่อไทยหรือไม่หรือจะเป็นไปเหมือนสุภาษิตไทยที่ว่าเสร็จนาฆ่าโค ศึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลหรือไม่นะครับคนที่จะมาอธิบายเกื้อนะครับสสปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทยและแกนนำ คนเสื้อแดงครับ บริคุณณัฐวุฒิ ได้รับคำอธิบายจากพรรคเพื่อไทยแน่นอนเหตุผลที่บอกว่าถ้าเกิดตั้งแกนนำคนเสื้อแดงเป็นรัฐบาลแล้วอาจจะเป็นการเผชิญหน้าอาจจะเป็นเพราะงั้นก็เลยอาจจะไม่มีคนเสื้อแดง ร่วมครม.ชุดนี้เป็นคำอธิบายที่รู้สึกอย่างไรครับ
จริงๆต้อง เรียนก่อนว่ามีการสื่อสารกันน้อยมากนะครับระหว่างพวกผมซึ่งเป็น แกนนำคนเสื้อแดงที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยกับ อธิบายถึงความจำเป็น ทางการเมือง ก็ถือว่าเราเคารพ การตัดสินใจนี้
ครับ
เพราะผมได้แสดงท่าทีมาโดยตลอด นะครับว่าเรา
กระแสข่าวที่ออกบอกว่า มีกลุ่มอำนาจในพรรคมาจากเหตุผลนั้นด้วยหรือเปล่า
คือ คำวิพากษ์ วิจารณ์หรือว่ารายงานข่าวตามหน้าสื่อสารมวลชนเนี่ยก็มีค่อนข้างหลากหลาย แต่เอาเป็นว่าผมพูดชัดเจนว่าเรา
ครับ
สิ่งที่พวกผมเดินมาผมเดินมาท่ามกลางการต่อสู้ แล้วจนถึงวันนี้ผมยืนยันว่าการต่อสู้ก็ยังคงดำรง อยู่สถานการณ์ใหญ่ของประเทศยังคงเป็นสถาน การต่อสู้ทางการเมือง
ครับ
ไม่ใช่ช่วงฮันนีมูนหอมหวานอะไร เลยเพราะฉะนั้น
กำลังอธิบาย ตอนนี้
ไม่ฮะเพราะว่า
ครับ
อย่างผมเรียนว่าพี่น้องประชาชนที่สู้ร่วมกันมาเนี่ยเขา เอาใจช่วย ร้องไห้ ผมเองก็ ในกระบวนการของพรรคการเมือง
ครับ
ก็ต้องเคารพมือแล้วก็ต่อสู้ ร่วมกันต่อไปตราบใดที่บ้านเมืองนี้ยังไม่เป็นประชาธิปไตยอย่าง แท้จริง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นตำแหน่งใด ผมเคย พูดที่นี่ครับผมจำได้หลังจากออกจากเรือนจำมาใหม่ๆว่า
ครับ
หลังจากที่พรรคเอาภาระ ในการต่อสู้ของประชาชน
ครับ
คือหมายความว่าเมื่อประชาชนที่จะต้องดำเนินการ
ครับ
จัดการประเทศ ผม เรียกร้ ร้องต่อรัฐบาล แล้วก็จะต้องเรียกร้องต่อพรรคเพื่อไทย
ครับ
ว่า ทันทีที่เริ่มบรินโยบายของพรรคไปเน้นย้ำอธิบาย
ครับ
เหล่านี้ต้องทำให้ได้แน่นอนต้องใช้เวลาต้องใช้กระบวนการ แต่ต้องให้ประชาชนเห็นความคืบหน้าท้องแล้ว ต้องไม่ลืมว่า ประชาชนจำนวนมากมอบความไว้วางใจให้กับพรรคเพื่อไทย
ครับ
ในการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ถูก ต้องในประเทศไทย ให้ที่ผ่านมา ต้องพูดถึงเรื่องการชำระสะสางข้อเท็จจริง
ครับ
แต่ปัญหาการเมืองยังอยู่ที่เดิมเนี่ยสุดท้ายรัฐบาลชุดนี้ ก็จะมีอันเป็น
รู้สึกอย่างไรกับการที่ไม่ให้คนแกนนำคนเสื้อแดงเป็นเป็นรัฐมนตรีหรือว่าร่วมคณะ รัฐบาลด้วยเนี่ยก็เป็นเพราะว่าแกนนำคนเสื้อแดงแต่ละก็อย่างไรครับ
คือคนในพรรคเพื่อไทยจะมองอย่างไรเนี่ย อีกเรื่องหนึ่ง แต่จะจองจำการ ถูกใส่ร้ายการถูกกล่าวหาเป็นเรื่องที่ นักต่อสู้เรามั่นใจ ว่าสิ่งที่เราทำถูกต้อง แม้ว่า เราอาจจะไม่ใช่ เป็นเขาเดินไปถึง นั่นเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจ
ถึงแม้ว่ารัฐบาลต่างตอบแทน ด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีข้อ
รัฐบาลผ่านตัวบุคคล เพราะว่าเพราะว่า คน มีกลุ่มมีฝ่าย ก็เป็นเช่นนี้
ครับ
เรา วิเคราะห์กันอย่างนี้ไม่ ได้ เพราะ ก็เป็นอำนาจ โดยชอบ
ครับ
ที่พรรคการเมืองผู้ได้รับความไว้วางใจ จะจัดหนึ่งแล้วใครจะตรวจ สอบก็ต้องตรวจสอบกันที่ก็คือครม.ของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ แต่ครม.ชุดนั้นเนี่ย
ครับ
ที่มามาจาก การรัฐประหาร แม้ว่าคนที่ชัยโย ร้องว่าเป็นคนดีมานั่งรวมกัน แต่สุดท้ายคำอธิบายครม.ชุดนี้ก็เป็นเพียงครม.ขิงแก่ ถูกกระบวนการ ต่างๆทำให้ดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้ว สังคมก็ควรจะให้โอกาสแล้วก็รอดูต่อไป
ครับ
ทำดีก็ชมเชยไม่ดีวิพากษ์วิจารณ์
อือฮึ
เออ
สำหรับในการที่จะปลูกฝังพื้นฐานจิตใจของเด็ก
นอูแก้วหลับ
ได้รู้ถึงคุณค่าสายใยความผูกพัน
การที่เราจะวิจารณ์อะไรเราก็ต้องมีคำอธิบายที่หนักแน่นพอ สนับสนุนให้มีการแก้กฎหมายการทำแท้งให้เป็นไปได้อย่างถูก กฎหมาย แล้วการเป็นเกย์มันคือการเป็นกบฏในระดับที่ลงลึกที่สุด radical ที่สุด ขึ้น
Voice ที วี
ทำให้เรารู้ว่าเราจะไปหา ที่แหล่งใดพึ่งพาได้ในข้อเท็จจริง
เราคือสถานีข่าวที่ไม่หยุดที่จะคิดค้น
อยู่ในเรือลำเดียวกันนะฮะ
เจาะ ลึกรอบด้าน
ไม่ ว่าจะเป็น
การถึง ยี่สิบนาฬิกา สามสิบนาทีที่นี่ทาง Voice ที วี
ตอนนั้นที่เราแวะไปเที่ยวแล้วเขาก็เสิร์ฟกรีกสลัดนี่แหละ Cooking with Jackie.
เยี่ยม